นะครับแต่คิวน้ำหมูมหาศาลเลยครับนี่ นะครับ120 คิวก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราทราบแล้วนะครับว่าปั๊ม3รุ่น นะครับเวลาเราคำนวณเสร็จเราเลือกปั๊มให้ลูกค้าเนี่ยมีแรงดันที่มันสูงพิเศษมันก็ไปเลือกซีรีส์หนึ่งแรงดันที่กลางๆนะครับแรงดัน ไม่เยอะแต่เราอยากได้คิวน้ำไม่เยอะเราก็ไปเลือกอีกรุ่นหนึ่ง นะครับซึ่งปั๊ม นะครับแต่ละซีรีส์ก็เหมือนกันครับประมาณนี้เลยนะครับเราไปเปิดดูในไฟล์ PDF อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้ นะครับนี่นะครับผมเราเลือกปั๊มตัวที่2นี่ก็พอดีนะครับ28 เมตร อยู่ฝั่งนี้เลย18 คิวหรือ300 ลิตรต่อนาที แล้วก็กราฟเส้นสีนี้ครับก็จะอยู่ตรงกลางเลยนะครับขอบสุดบนสุดนะครับตัวนี้ก็อยู่ตรงกลาง นะครับได้ 18,000 นะครับ ส่วนตัวอย่างที่2นะครับนะครับ ก็นะครับลุงข้างบ้านนะครับอยากได้คิวน้ำเพิ่ม นะครับจาก15เมื่อกี้ก็ได้18นะครับ เมื่อกี้ก็ได้18นะครับคือความต้องการแค่15ถูกไหมครับก่อนหน้านี้ตัวอย่างที่1แต่เราคำนวณให้ลุงนะครับได้18ลุงดีใจนะครับแต่ยังไม่มีเพียงพอครับ ลุงอยากได้30คิวครับทำยังไงดีครับเราก็ต้องเลือกปั๊มใหม่ให้ลุงครับ ท่อตรงนี้เท่าเดิมก่อนนะครับ3นิ้วนะครับท่อทางดูดเนี่ยสเปคระยะดูดนะครับแนวราบสูงสูงหัวทางสูงนี่เท่าเดิมครับ แต่ลุงต้องการ30คิวครับมาดูครับ เนี่ย หาท่อที่มันเหมาะสมกับ30คิวครับลากมันขึ้นไปเลยครับไปชนกับตัวไหนครับ นี่ครับ3นิ้ว2นิ้วได้ไหมครับ2นิ้วความเร็วมันเยอะไหมครับเนี่ย มันก็จะไปอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งมันเกิดลอส